สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวเหรียญหลวงปู่ทิมครับ เป็นเหรียญทองเหลือครับเหลือกินเหลือใช้บูชาครูครับรุ่นบูชาครู นี่ครับลักษณะกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีเลขโค้ดครับเนี่ย เลขโค้ดนี่เป็นเลขติดกับซีลนะครับผม นี่ครับซีล นี่ก็ซีลเดิมครับเนี่ย พอดีแกะไปเหลี่ยมก็เลยจะ เหลี่ยมเซตมาก็เลยจะมารีวิวให้ชมครับ นี่ครับนี่หลังจากเหลี่ยมมาแล้วครับเนี่ย เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยเป็นลักษณะเหรียญรูปไข่ครับ เป็นเหรียญบูชาครูปีห้าแปด ข้างบนก็จะมีเจดีย์ครับเหมือนเป็นรูปเจดีย์ครับตรงห่วงนะครับ จะมียันอักขระ มะอาอุหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับเนี่ยน่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ ก็ข้างหลังก็เขียนบูชาครูหลวงปู่ทิมครับ ส่วนข้างหลังก็จะ เป็นเขียนเหรียญทองเหลือครับเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็จะมีต่อโค้ด แล้วก็ run number ครับ นี่ครับจะเป็นโค้ด ต่อโค้ด ก็มี run number ให้ครับก็ดูจากหมายเลข หมายเลขที่ตอกนี่ก็น่าจะ สร้างเยอะพอสมควรนะครับนี่รุ่นนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่า จำนวนการสร้างผมไม่ไม่ทราบนะครับเนี่ย เพราะว่า ผมไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดเลยสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับก็ ก็มารีวิวให้ดูหลังจากที่ไปเหลี่ยมมาครับ ก็นอนกองไปหลายปีครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ พอดีเดินทางผ่านวัดก็หลายปีเลยครับก็เลยแวะเข้าไปกราบ ไปกราบท่านก็เลย กราบ กราบ องค์ใหญ่นะครับองค์รูปรูปองค์ใหญ่นะ ก็เลยได้แวะเข้าบูชามาครับ นอนกองหลายปี ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็จะสั้นๆน้อยเพราะว่ารายละเอียดก็ ไม่ค่อยทราบแน่ชัดเท่าไหร่ ใครทราบก็ คอมเมนต์แนะนำได้ครับ ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ ลากันเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ